เกาหลีใต้เผย คิมจองอึนยังสบายดี พักอยู่ในเมืองตะวันออกของประเทศ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เผย คิมจองอึนยังมีชีวิตอยู่และสบายดี พักอยู่ทางตะวันออกของประเทศ หลังมีข่าวลือสะพัดเรื่องการป่วย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า นายมูนซุงอิน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ได้ระบุว่ารัฐบาลเกาหลีใต้เชื่อว่านายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือยังมีชีวิตอยู่และสบายดี โดยได้พักอาศัยอยู่ที่เมืองวอนซาน ทางตะวันออกของประเทศมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน และยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใดๆ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือสะพัดเกี่ยวกับสุขภาพของผู้นำเกาหลีเหนือ แพร่กระจายออกไปนับตั้งแต่เขาไม่ได้เข้ามาร่วมงานเฉลิมฉลอง วันครบรอบวันเกิดของนายคิมอิลซุง ผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ ผู้เป็นปู่ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจีนได้ส่งคณะเจ้าหน้าที่ไปยังเกาหลีเหนือ ซึ่งรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ เพื่อทำการตรวจและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพกับนายคิม หลังจากที่มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่านายคิมป่วยหนัก และอยู่ในภาวะวิกฤต หลังเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ